Ít chú được.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวเปียกกินครับ
Có <laughs> sai nào, bây giờ chúng mày ai
现在嘛啥？
อันนี้เป็นข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน
总刚个还个把，
เอามาผสมกัน
ไปตลาดก็อยู่ก็ได้บัว
nó cho đêm cho tao khó khó tao
ใช้แป้งมันสำปะหลังแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ อันนี้ผสมนะครับ วิธีผสมแป้งครับ จะเทน้ำร้อนแล้วก็นวด
Em cái có chỗ mà lên mất tại ít tại tại à.
Cho mà thế trong đó rồi.
Rồi.
Ừ. Không cái cho thôi, rồi đây có bắt đầu
เท น้ำร้อนนะครับ ค่อยๆนวดไป
mà là
ก็จะสมเกก
ừ, cái đây cứ là như ờ
อันนี้เป็นเนื้อหมู เอามาต้มกับข้าวเปียก
Ủa thằng chứ tao không có gì đâu.
แล้วก็เป็นน้ำซุป
ปตัวหนู
Nó có gì đó.
ตัว
Ừ, nó tả rồi.
ทำการนวดแป้งอยู่
Chỉ qua chơi với chị chị sẽ tặng.
Ừ. Thế nên giờ có有的这都都给都给钱，都挺要钱哟。
Nó chế lo cái tiền.
อันนี้คือน้ำซุปครับที่จะเอาข้าวเปียกมาต้ม เอาเนื้อหมูลงไปครับ อันนี้คือรีดข้าวเปียก
Nó mà tôi nó mà tôi còn nhiều cơ. Có làm đâu.
Đó có mà nó có món món.
อันนี้รีดได้นะครับข้าวเปียก แต่ยังไม่ได้เอามาตอก
Trời ơi.
Nè, 我 家个。
Ai tôi lo chàng cậu nè.
Cái này, cái cái là cao thằng nữa nữa. Ừ, có sao thì có ai có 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 người tôi kì.
Ê, số à là các tôi cũng mất cái phái nữa à. Bảo tay mà tay mình nhỏ có quá. Nó tôi nói nó mòn dần gió nó chắc lắm.
Chẳng mà mà phụ ta.
อันนี้ตัดได้แล้วครับ ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียก
Ừ, hay là chồng à, hay là chồng cho có cho cho nó à.
Ôi ơi, chạy chỗ mà càng là sang nhiều thế nữa.
นี่คือตักข้าวเปียกแล้วก็เรียกข้าวเปียก
Giờ có giờ
Có chỉ nhà tôi nào cho nó luôn mà. Yo, cũng phải tua nó tao lấy nó nha.
ตักเสร็จ แล้วครับข้าวเปียก เส้นข้าวเปียก
Tôi cũng phải tua này này thì tao lấy nó.
สวยมากเลยครับ
你都是。
Cái cũng phải khế phải được chứ. Mong à.
อันนี้น้ำซุปครับที่จะมาต้มข้าวเปียก เจียวกระเทียมครับเอามาใส่ ข้าวเปียก หอมมากเลยครับ ใส่ข้าวเปียกลงไปแล้วครับ เจียวพริกครับ จะเอามาใส่ข้าวเปียกด้วย เจียวน้ำมัน
Sát tôi tôi lù kì.
这些啥也谁知道呀？
Chỉ ra sai cái mang nó.
今 天就 今天了。兄弟们，弄那你知道那就没了。
สุกแล้วครับ ข้าวเปียก
哦，这面这个地毛那是毛啥那个呀？
ข้าวเปียกครับ สุกแล้วครับ น่ากินมากเลย ได้แล้วครับข้าวเปียก น่ากินมากเลย
Ừ. Sai gì nữa nọ nó thay nọ rồi.
那个我如果谁都弄那个苦啊，讲了。
กินข้าวเปียกครับอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยครับ
这个那么。